8-1ครับช่วงท้ายเกม ยังไงฮะ ที่ยกลูกนี้พี่รุดปาดโอ้โหปาดดี 1-8ครับสินทรัพย์เสิร์ฟจอนนี่เปิดหัวดีตียกยังไงลูกนี้สั้นโอ้ยเตะดีครับจอนนี่ 8-1ครับ ยังไงฮะ พี่รุดโอ้โหเตะดีครับ บรรยากาศพอมีนะคนพอเยอะนะฮะ 1-8ครับพี่ที่เสิร์ฟตียก ตอนนี้ยังไงโอ้ยเตะดีลูกนี้อ้วนของเรา 8-1ยกลูกนี้พี่รุดเตะโอ้ติดเกี่ยวครับ ยังไงเจอนนี่ข้ามหัวปลากระป๋อง ยังไงล้นนะตีเนียน จอนนี่โอ้ได้แต้มครับ 9-1 9-1ตะปูนส่ง รูทเปิดดีที่ยกยังไงเตะ เตะดี 1-9ยังไม่เปิดตียกสวยฮะ หัวเสาโอ้ยพี่ตีไม่เกี่ยวครับลูกนี้ 9-1ส่งครับ ตีเปิดซ้ายพี่รุดดูฮะรุดสินทรัพย์เตะอ้าวติดเกี่ยว แลกข้ามนะฮะเจ้านี้เปิดเตะดีลูกนี้อ้าวยังไงพี่รุด โอ้ยเตะดีครับ 1-9ครับตุ้ยโลบหน่อยตุ้ยเอ้ยโลบหน่อยหนึ่งครับไม่เป็นไรเตะโอ้ยเตะฝังฮะเจ้านี่ 9-1 เกม13นะฮะ โอ้ยเตะออกฮะพี่รุดฮะ10-1ครับ ตะปูนเสิร์ฟ พี่รุดเปิด ลากเองหัวเจ้านี่เกี่ยว ยังไง โอ้ยดีครับลูกนี้ 11-1ฮะ ยังไงพี่ตี้ สวัสดีครับโอ้ได้แต้มครับโอ้โหเป็นเดียวเกมครับ ทำได้ผิดนะฮะ 12-1ครับยังไงฮะไปไหนลูกนี้พี่ตี้ยกพี่รุด โอ้ติดไม่ขึ้นครับ 1-12โอ้ยเสียตีหลงครับลุงครับ 2-12จอนนี่ ยังไง รอทำลูกนี้โอ้ยเตะฝังครับ เดือเกมครับ 12-2ครับยังไงฮะลูกนี้ยังไงพี่ตี้ เปิดจก โอ้ยเตะติดในเกมเลยฮะ นี่ฮะแพ้ชนะครับ